9 10 12 3 5 6 7 8 9 10
ซื้อเก่งนะ
ไม่ได้
นี่หมอมองเลยนะ ครับโอเคครับ พ่อให้พ่อ
หลังหลักคนก่อนนะคะที่เหลือเดี๋ยวไปมีหน่วยงานอื่นไปมาลาเราก็แจ้งลา ย้ายค่ะ
สวัสดีครับเรียนเก่งนะลูกนะ
<laughs>
ส่วนที่จะเข้ามาในพื้นที่ในการช่วยเหลือราษฎรให้ทันท่วงทีนะคะ เราก็พยายามประสานงานกับทุกภาคส่วน โดย เช็คข้อมูลตรวจสอบข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับว่าที่ส่วนราชการไหนจะ
ผมไปตรงโน้นไปว่ามาเต้าตรงเรือบ้า ต้องห้าเรือทุกวันมัน9 วัน
นี่เงินก็เลยพอมีกูก็
สามีแกเพิ่งตายเมื่อตอนต้นปีอะค่ะ แต่สามีแกไปอยู่เจดีย์
เอานะพ่อช่วยด้วยนะ
อยู่ไล่คนไหม อ่าที่นี่สามครัวเรือน
อ๋อสร้างชั่วตรงนี้นะ
เพราะมันเป็นสีมันขนาดไหน
ได้
เป็นสีมัน หัวดีหน้า
อ๋อหัวนี่นั่นแหละปวดจุ้ม หน้ายุ่งผม
มีของขอต้องพ่อเขาหลวมมันนะ จะไปด่าเข้ามาขอโทษนะ
เอาถือเร็วนี้เร็ว
ยิ้มว่าได้
โอเค
เดินทำไมว่าเจ้าอย่าเดิน
ไปบ้านนะ
เดินทำไมว่าเจ้า แต่เดี๋ยวอย่าตีไม่ได้หน้าที่อย่าตีแต่มึงไม่ได้
ดีๆเดินได้
อย่าเดินวิ่ง
นายเอาของมายี่
อ๋อ
ช่องตัว
ช่องตัวนะ
ช่องตัว
อีกลังหนึ่งอีกลังนู้นนะ เดี๋ยวไปมอบลังนู้น
เอาพิซซ่าหลับก็ได้ค่ะยายอยากไหม
ห้อง ครับ ได้อันนี้ปกติ ลงเดินทุกวัน ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว เอาไว้
นั่งนั่ง ติดตึ้งแล้ว
นั่งคนถึงเอาหัว
เดี๋ยวนายขออนุญาตค่ะ ครับ น้องตากล้องมาฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นบ้านค่ะ
ครับ
กล้องมาฝั่งนี้
ว่าไง
โอเคครับเรื่อง
ภาคของพวกนะ
ตรงนี้สองแต่บ้านนู้นอยู่เจ้าของบ้านอยู่นี่แล้ว เจ้าของบ้านอยู่นี่แล้ว โอเค ไปเดี๋ยวจะ เอากับที่คนรถเอาหัวของพวกเรา
เอาเลยครับ ครับตรงนี้นะเราไปยิ้มหน่อย